Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ ห้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ เริ่มกันที่กิจกรรมของผู้พันเบิร์ดและหนุ่มแท่งศักดิ์สิทธิ์ร่วมปลุกจิตสำนึกสร้างชุมชนต้นแบบให้สังคมไทยในโครงการประกวดชุมชนสดใสจิตใจงดงามปีที่ ห้า ในช่วงฮอตไลน์บันเทิงค่ะ
Hotline บันเทิง
สนับสนุนโดย New Vios ที อาร์ ดี Sportivo ผู้พันเบิร์ดและหนุ่มแท่งศักดิ์สิทธิ์ร่วมสร้างสีสันและแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลการประกวดโครงการชุมชนสดใสจิตใจงดงามปีที่ ห้า ที่การเคหะแห่งชาติได้จัดขึ้น เพื่อรณรงค์ให้ชุมชนเกิดการร่วมมือการพัฒนาที่อยู่อาศัยให้น่าอยู่ มีสภาพแวดล้อมที่ดีตลอดจนสร้างเกราะป้องกัน และต่อต้านยาเสพติดให้เป็นชุมชนสีขาวปลอดยาเสพติดตลอดไปค่ะโดยในงานก็ได้มีพิธีมอบรางวัลการประกวดชุมชนสดใสจิตใจงดงามรวม แปด รางวัล และยังมีการมอบรางวัลในโครงการประกวดวาดภาพระบายสีในหัวข้อ ชุมชนแห่งคุณภาพและความสุข ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อให้เยาวชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาที่อยู่อาศัย และสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่อย่างยั่งยืนงานนี้พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์ยังได้ร่วมแสดงความยินดีแก่ผู้ที่ได้รับรางวัล และร่วมมอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้กับผู้มาร่วมงานเป็นการส่งท้ายค่ะ จากกระแสการร่วมกิจกรรมราดน้ำแข็งหรือ Ice Bucket Challenge เพื่อระดมทุนช่วยเหลือผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง เอ แอล เอส ที่กำลังได้รับความนิยมเพื่อการช่วยเหลือระดมทุน ส่งต่อกันเป็นทอดด้วยการท้าทายบุคคลรายต่อไปจนลามมาถึงประเทศไทยนั้น ทำให้เหล่าดาราศิลปินผู้มีชื่อเสียง รวมไปถึงนักธุรกิจในประเทศไทย ได้ร่วมส่งต่อบุญกิจกรรมราดน้ำแข็งกันอย่างคับคั่งค่ะ จนมาถึงคิวของนักธุรกิจประกันภัยอย่างดรสมนึกสงวนสิน ประธานกรรมการบริหารบริษัทสินทรัพย์ประกันภัยจำกัดมหาชน ที่ได้รับคำท้ามาเช่นกัน และก็ได้จัดไปตามคำท้าร่วมกิจกรรม Ice Bucket Challenge ด้วยค่ะ
วันนี้ก็ขอเป็นตัวแทนนะครับ ส่งใจทำบุญไปทุกที่สถานที่เพื่อให้บริษัทมีแต่ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองตลอดไปครับ
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
ข่าวดีมีให้ดูสนับสนุนโดย New Vios ที อาร์ ดี Sportivo ปิดฉากไปอย่างสวยงามค่ะกับโครงการ Allianz Junior Football Camp สองพันสิบสี่ หลังจากที่บริษัท Allianz อยุธยาประกันชีวิตจำกัดมหาชนร่วมกับ Allianz เยอรมนี ผู้ให้การสนับสนุนสโมสรฟุตบอลบาเยิร์นมิวนิกที่เปิดโอกาสให้นักเตะเยาวชน เจ็ดสิบห้า คนจาก ยี่สิบแปด ประเทศทั่วโลก ได้มีโอกาสไปฝึกซ้อมทักษะฟุตบอลกับนักแข่งทีมดังระดับโลกเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาโดยตัวแทนนักเตะเยาวชนไทย สอง คนได้แก่น้องสุรชานกดำผู้รักษาประตูจากโรงเรียนภัทรบพิตรและน้องธนากรบุญญาพิจิตรกองหลังจากโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา ก็ถือเป็นเยาวชนคนไทยค่ะ ที่ได้รับโอกาสพิเศษ เดินทางไปร่วมฝึกทักษะฟุตบอลกับโครงการดังกล่าวด้วย ซึ่งทั้งสองคนก็ได้มาร่วมเล่าประสบการณ์พิเศษในการไปฝึกซ้อมฟุตบอลแบบมืออาชีพ กับนักเตะคนดังที่สโมสรบาเยิร์นมิวนิกประเทศเยอรมนี รวมถึงแชร์ความประทับใจในการร่วมชมการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกานัดเปิดฤดูกาล สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า ที่สนามอาริอันอารีนาให้กับพี่ๆสื่อมวลชนได้ฟังกันในโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ตอนไปนู่นเขาก็ไม่มีโค้ชประตูสอนใช่ไหมแต่เขาคือแบบเขาไปเหมือนสอนรวมหมดเลยทำให้ผมได้ basic ลูกเท้าขึ้นเยอะเลยครับ
การจับจ่ายบอลเนี่ยครับให้แน่นขึ้นครับให้มีให้มีแบบยังไงครับให้มันดีขึ้นครับดีจากที่เราเคยมีอยู่แล้วครับ
ซึ่งทางด้านบริษัทอาริอันอยุธยาประกันชีวิตจำกัดมหาชนก็จะยังคงเปิดโอกาสดีๆแบบนี้ให้กับน้องๆเยาวชนนักเตะรุ่นใหม่ที่สนใจเข้าร่วมโครงการเพื่อสานฝันการเป็นนักเตะมืออาชีพมาประดับวงการฟุตบอลไทยต่อไป
เราเชื่อค่ะว่าการที่ให้เด็กนั้นเนี่ยได้ทำใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และได้รู้จริงๆว่าฝันของตัวเองนั้นเนี่ยคืออะไรผ่านการแข่งขัน ผ่านโอกาสในทุกๆเวทีที่เขาได้แข่งขัน และในที่สุดเนี่ยเขาได้ฝันของตัวเองเนี่ยแล้วเขาตัดสินใจได้ว่าท้ายที่สุดแล้วอาชีพของเขาคืออะไร ถือว่าเรามีความภูมิใจค่ะที่เราเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เขาก้าวไปสู่ฝันของเขาค่ะ
Hotline Thailand.
ได้เวลาไปติดตามความเคลื่อนไหวในแวดวงกีฬากันบ้างในช่วง Sport Hotline ค่ะ
Sport Hotline พร้อมแล้วสำหรับมหกรรมการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบที่ยิ่งใหญ่อีกรายการหนึ่งของเมืองไทย Toyota Motorsport สองพั พันสิบสี่ ภายใต้คอนเซปต์ Fast Fun Fest สนามที่ สาม จะเปิดศึกดวลความเร็วกันที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี จังหวัดเชียงใหม่ โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น สาม รุ่น ได้แก่รุ่น Toyota Vios One Make Race Lady Cup Toyota Vios One Make Race Class C และรุ่น Toyota Altis One Make Race ซึ่งมีนักแข่งชั้นแนวหน้าของเมืองไทยลงแข่งขันกับศิลปินดาราอาทิไผ่สิทธิ์ตันติพิสิทธิ์กุล กวางสิริสิน เอ บี Normal นาตาลีเดวิส และต่ายชัชดาพร ภายใต้การรับรองจากราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ทั้งนี้เพื่อเป็นการเพิ่มทักษะและประสบการณ์ในสนามแข่งรถยนต์ พร้อมกับพัฒนาทีมแข่งของไทยให้ก้าวไปสู่ระดับสากลต่อไป
ก็พร้อมในการที่จะทำให้สมบูรณ์แบบและมีความปลอดภัยและสนุกสนาน เพราะฉะนั้นผมอยากจะเชิญชวน นะครับพ่อแม่พี่น้องในจังหวัดเชียงใหม่หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับมีเวลาว่างมาดูเรื่องของการแข่งขันเราได้อะไรมากกว่าที่คิดเยอะ ผมถือว่ามันเป็นประโยชน์และมันเป็นกำไรของคนที่มาชมมาเชียร์ทุกๆปี
นอกจากนี้ในงานยังจะได้สัมผัสกับกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย อาทิการประกวดกองเชียร์จากสถาบันการศึกษาชั้นนำในจังหวัดเชียงใหม่ และชม Car Performance Show การโชว์สมรรถนะรถอาทิ Toyota แปดสิบหก Drift Show Toyota Vigo Drift Show Vigo Champ Stunt Show และ Toyota Team Thailand Show พร้อมด้วยฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินโปเตโต้ที่จะมามอบความสุขสนุกสนานอย่างเป็นกันเองค่ะแล้วพบกับกิจกรรม Toyota Motorsport สองพันสิบสี่ สนามที่ สาม Fast Fun Fest ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ อาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี จังหวัดเชียงใหม่ ชมฟรีตลอดงานค่ะ
และทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการ และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเรามาตลอดค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบห้าในวันพรุ่งนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง